nottinghamforest ปิดดีลดาโลด้วยค่าตัว สิบหก ล้านปอนด์กองกลางดาวรุ่งบราซิลวัย ยี่สิบเอ็ด ปีแจ้งเกิดเต็มตัวกับการเล่นให้สโมสรแพ้รัฐทีมในลีกบ้านเกิดของเขานะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยดาโลเองก็ตกเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลในการเสริมทัพช่วงมกราคมนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องพักแผนไปก่อนนะครับเพราะพวกเขาต้องการเสริมตัวรุกริมเส้นทำให้ทางด้าน nottinghamforest มีโอกาสได้เดินหน้าทาบทามแล้วก็ดึงตัวเข้ามาสู่ทีมนะครับทางด้านโรมาโน่นะครับนักข่าวชื่อดังรายงานว่ากองกลางแซมบ้าคนนี้เนี่ยได้ผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วก็ค่าตัวเนี่ยรวม add-on ทุกอย่างแล้วจะจบอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านยูโรนะครับส่วนสัญญาเนี่ยจะมีระยะยาวนะครับมาถึง ห้า ปีครึ่งโอ้ก็ช่วงนี้เนี่ย นักเตะที่อายุน้อยๆนะผมสัญญาจะค่อนข้างยาวนะครับ นี่น่าจะเป็นนักเตะที่ ยี่สิบ แทบจะ สามสิบ ของ nottinghamforest แล้วนะครับ ฤดูกาลนี้ต้องบอกพวกเขาเสริมทัพมาค่อนข้างเยอะจริงๆนะครับใช้เงินไปเยอะมากๆนะครับก็ต้องลุ้นให้ nottinghamforest ไม่ตกชั้นนะครับจริงๆผมปีนี้เองผมก็เชียร์ทางด้าน nottinghamforest ให้ไม่ตกชั้นนะครับเพราะเสริมทัพไปค่อนข้างเยอะใช้เงินไปก็เยอะนะครับอยากให้อยู่ต่อนะครับ ก็เอาใจช่วย nottinghamforest ครับส่วนเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับ ผู้เล่นคนนี้นะครับ ก็สามารถเม้นมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมผมจะเข้ามาอ่านอย่างแน่นอนนะผมต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะผมสวัสดีครับ